เปิดประวัติหงส์สิงห์ปาดดิวนักเตะแบบแสบสันรูตูด หลังจากที่บนดา FSG กันแบบกระหน่ำกันไปหลังยืดเยื้อเรื่องดิวของโรเมโอลาเวีย ปรากฏว่าวันนี้กลายเป็น FSG ยอมเทงบก้อนโตให้ Liverpool ไปเกทับ Chelsea เพื่อดึงตัวมอยเซส caisedo ด้วยมูลค่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ โดยในดีลนี้นั้นจากที่มีการเปิดเผยออกมาว่าทาง Chelsea นั้นยื่นข้อเสนอที่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ให้กับไบรตัน แต่สุดท้ายเป็น Liverpool ที่ยื่นให้มากกว่าทำให้ไบรตันตอบรับข้อเสนอนี้จริงๆ เรื่องของเรื่องมันเกิดจากการที่ Chelsea ดันเสือกเข้าไปยุ่งในดีลของลาเวีย หลังจากที่ Liverpool มีความพยายามเป็นอย่างมากที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับโรเมโอลาเวีย ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันแล้วว่า Liverpool ได้ยื่นข้อเสนอไปถึง สาม ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกอะสามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ครั้งที่สองนี่สี่สิบสอง ล้านปอนด์ และครั้งล่าสุดคือ สี่สิบหก ล้านปอนด์ แต่ทางทีมนักบุญก็ยังยืนกรานที่จะขายในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปเท่านั้น เอาจริงๆ คาดว่า Liverpool น่าจะมีการปรับปรุงข้อเสนอเพื่อยื่นในรอบที่สี่ต่อ แต่ถ้าว่าสุดท้ายดันมี Chelsea เข้ามาสอดแทรกด้วยการยื่นข้อเสนอ สี่สิบแปด ล้านปอนด์ให้ทีมนักบุญพิจารณา แต่ที่สุดก็โดนปฏิเสธไปอีกเช่นเคย ทางฟรอบิซิโอ โรมาโนก็คาดว่านี่น่าจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ Liverpool เบนเข็มแบบทันควัน เพื่อไปสนใจเป้าหมายหลักของ Chelsea อย่างมอยเซส caisedo ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป ในตอนแรกนั้นทาง Chelsea มีการยื่นข้อเสนอให้ไบรตันพิจารณาอยู่บ้าง แต่ยังไม่ถูกใจต้นสังกัดของนักเตะเท่าไหร่แต่ทาง Chelsea ก็ไม่ได้ร้อนรนใจอะไรเพราะคิดว่ามันไม่มีคู่แข่ง และจนถึงวันนี้มันชัดเจนแล้วว่า Liverpool ได้ทำการเกทับปาดดีล caisedo สำเร็จด้วยดีล หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ เป็นประวัติศาสตร์นักเตะแพงที่สุดบนเกาะอังกฤษ โดยจะมีการตรวจร่างกายกันในวันศุกร์นี้และคาดว่าจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น งานนี้ก็ทำให้แฟนบอลของทั้งสองทีมนี่ปรับอารมณ์ไม่ทันกันเลยทีเดียว จากก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนหงแดงกำลังสบถด่า FSG กันเต็มโซเชียล แล้วอยู่ๆมันก็เกิดดีลนี้ขึ้น ซึ่งด้วยราคา หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์นี่ก็ทำให้มอยเซส caisedo กลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดบนเกาะอังกฤษไปโดยปริยาย ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์สองทีมนี้ก็มีการฉกชิงปาดแย่งนักเตะกันมาแล้วมากมาย จนบางครั้งก็ไม่รู้ว่ามันไปโกรธแค้นอะไรกันมาตั้งแต่ชาติปางไหน ตรงนี้เราก็เลยรวมดีลที่สร้างความแค้นเคืองของทั้ง Liverpool กับ Chelsea ไว้ก็มีดังนี้ ดีลแรกเลยไม่ใช่การปาดแต่เป็นการพรากของรักไปนั่นก็คือ Chelsea ได้ทำการซื้อเฟอร์นันโดตอเรสมาจาก Liverpool ด้วยมูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเอ็ดต่อมาโมฮัมเหม็ดซาร่าช่วงนั้นมี Liverpool สเปอร์แล้วก็ Chelsea ที่สนใจจะคว้าตัวซาร่า โดยทาง Liverpool เนี่ยให้ความสนใจติดตามตัวซาร่ามาอย่างยาวนาน แต่ติดขัดเรื่องการเจรจาแล้วก็เป็น Chelsea อีกนั่นแหละที่มาปาดหน้าเค้กชิงตัวซาร่าเข้าถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์สำเร็จ แต่ก็เท่านั้นเพราะมันไม่มีคู่มือใช้งานใช้ไม่เป็นจนต้องปล่อยตัวไปในที่สุด อีกคนเนี่ยถือว่าแสบใช่เล่นกับติโมแวร์เนอร์เนี่ยแหละ Liverpool เนี่ยแสดงความสนใจอย่างชัดเจนมากๆแต่ Chelsea ก็ใช้อำนาจเงินที่มีมากกว่าจ่ายค่าฉีกสัญญาแม่งซะอย่างนั้นจำนวน ห้าสิบห้า ล้านยูโรพร้อมประเคนค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ไปไม่รอดต้องไรเหตุกับเยอรมันไปในที่สุด หลังจากนั้นก็มีเอนโซเฟอร์นันเดสที่ลิเวอร์พูลนี่แสดงความสนใจก่อน แต่ก็เสร็จ Chelsea ไปอีก ลีวายโควิลลิเวอร์พูลก็อยากได้แต่สถานการณ์มันบังคับโฟฟาน่าดันเสือกมาเจ็บไปซะก่อนทำให้ Chelsea ต้องจับต่อสัญญาออกไปซะจนกระทั่งล่าสุดดีลเจ้าปัญหาโรเมโอลาเวียที่อาจจะถือเป็นชนวนที่ทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจงัดข้อกับ Chelsea ให้ถึงที่สุด ประหนึ่งว่ามึงจะจีบเด็กกูงั้นกูย้อนรอยจีบเด็กมึงแม่งซะเลย และไม่ใช่แค่จีบส่งขันหมากไปสู่ขอซะเสร็จสรรพและด้วยดีลนี้ caisedo น่าจะเพิ่มความสนุกให้กับนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นอย่างมาก เมื่อนัดแรกของพรีเมียร์ลีก Liverpool ต้องมีคิวยกพลไปเยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของ Chelsea ในตอนแรกๆแฟนๆ Chelsea ก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวไมเซส caisedo ในวันนั้นเลย ก็ไม่เป็นไรแหละเดี๋ยวหงแดงจัดการเปิดตัวให้เองเลยละกัน <laughs> รอชูเสื้อและยินดีปรีดากันได้เลยก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ